ใหญ่ หลายครั้งแม่ก็ยังต้องเจ็บปวดกับสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพูด
แม่อย่ามายุ่งกับผมได้ไหม
แล้วไปไหนมาทำไมกลับเช้าเลย รู้ไหมว่าแม่รอแทบไม่ได้นอนเลย ทำไมต้องให้แม่เป็นห่วงคอยลูก
ผมไปเที่ยวมา ผมไม่อยากไปงานวันแม่ เขาบอกให้ผมพาแม่ไปด้วย
ลูกอายเขานะที่จะพาแม่ไป
ผมไม่รู้จะบอกคนอื่นว่าไง ว่าผมไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของแม่
ไม่เป็นไร ลูกก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยเมื่อตอนเด็กๆแล้วล่ะ งานวันแม่ที่โรงเรียนลูกก็ไม่อยากให้แม่ไป
ฮัลโหล ได้ เดี๋ยวนี้ไปเจอกันที่เดิม ใช่ตามนัด แล้วเจอกัน เดี๋ยวรถไป ผมขอกุญแจหน่อย
แล้วคืนนี้จะกลับไหม
กลับมาก็เห็นเองแหละ
เคยไหม เคยนำความเจ็บช้ำมาสู่ใจของแม่ เคยเห็น น้ำในตาแม่ห่วงหายามเมื่อทุกข์เคยบ้างไหม
ในเวลาที่ลูกไม่ได้คิดถึงแม่ ในเวลานั้นเป็นเวลาที่แม่คิดถึงแต่ลูกมากมาย คิดถึงทุกลมหายใจ คิดแต่ว่าทำอย่างไรจึงจะให้ลูกได้ในทุกสิ่ง
แม่คะเพื่อนๆเขาชวนหนูไปเรียนพิเศษค่ะ
ค่าเล่าเรียนเท่าไหร่ลูก
ก็ประมาณ 2,000 นะคะเพื่อนเขาลงเรียนครบทุกวิชาเลย แต่หนูว่าจะเลือกเรียนแค่วิชาหลักวิชาเดียวจะดีกว่า
เอาสิแม่ให้แต่ลูกต้องตั้งใจเรียนนะลูก
ค่ะ
ขอบคุณขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองให้ลูกดิฉันกลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วยเถอะค่ะ ดิฉันเป็นห่วงเขาทุกคืนขอให้เขากลับมาอย่างปลอดภัยถึงแม้ว่าเขาไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของดิฉันแต่ดิฉันก็รักเขายิ่งกว่าลูกเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างทุกลมหายใจของดิฉัน ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเขาด้วยนะคะ
ชีวิต
เฮ้ยใกล้เช้าแล้วเหรอไม่ไหวแล้ว
เออไม่อยากกลับบ้านเลยว่ะ เบื่อคนที่บ้าน
แม่ขี้บ่นนะ
ก็บอกแล้วไงไม่ใช่แม่
โอ้เฮ้ยขับกลับนี่นะเดี๋ยวโดนตำรวจเซียวเมาไม่ขับ
เฮ้ยเมาไม่ขับหลับไม่ตื่นฟื้น
เฮ้ยหนีตำรวจให้พ้นแล้วกันนะ
ลูกแม่ ลูกแม่ ลูก
แผนกฉุกเฉินรับคนไข้ด้วย
คนไข้อยู่ในอาการโคม่า
คุณหมอคะดิฉันมาขอรบกวนขอเข้าไปดูลูกข้างในหน่อยค่ะเขาเป็นลูกคนเดียวของดิฉันนะคะ แต่คุณหมอคะต้องช่วยชีวิตลูกดิฉันด้วยนะคะนะคะคุณหมอนะคะคุณหมอคุณหมอนะคะ คุณหมอ
มุกวันนี้ทำงานเป็นไงบ้างลูก ก็เหนื่อยนิดหน่อยค่ะแม่แต่หยุดไม่ได้นี่คะชีวิตคนรอไม่ได้หรอกค่ะแล้วแม่ล่ะคะแม่ไม่หยุดพักบ้างหรอคะดูแลลูกตลอดเวลาแบบนี้เหนื่อยแย่เลยค่ะ คนเป็นแม่น่ะหยุดไม่ได้หรอกแม่ไม่มีวันหยุด
แม่คะวันนี้หนูมีเคสในห้องเรียนพิเศษด้วยคะแนนออกมาตั้ง 90% เลยล่ะค่ะหนูว่านะถ้าถึงเวลาสอบจริงๆหนูต้องทำได้ดีกว่านี้แน่ๆ
ดีลูกแม่ภูมิใจลูกมากเลยแต่ลูกยังเข้มแข็งไม่พอ ลูกต้องเข้มแข็งมากกว่านี้นะลูก
ทำไมแม่ต้องพูดอย่างนั้นล่ะคะ
แม่ให้ทุกสิ่งได้แม่ยอมสละชีวิตเพื่อให้ลูกได้มีอนาคต แม่คนนี้ คือแม่ผู้ให้
ไกลแสนไกล ต้องจากพรากกัน วิญญาณจงอยู่ในภพแห่งรักเรืองรอง รักเธอ อย่าห่วงอย่าอาวรณ์สิ่งใด แม่นี้ ขอลูกขอสัญญามาเถิด แม่คนดี คนนี้ไป แม่นี้ คนจากนี้ตลอดไป ลูกจะมันใน คำสอน ดังพร ที่แม่มอบให้
มาขอจองคิวนัดหมอมุกนะคะจะพาลูกมาตรวจสุขภาพ
คุณหมอมุกประสบอุบัติเหตุเมื่อวานนี้ถูกรถชนครับ ตอนนี้ต้องรอดูอาการส่วนคนไข้ที่หมอมุกดูแลอยู่ทั้งหมดตอนนี้ทางโรงพยาบาลจะลงคิวนัดวันให้ใหม่นะครับ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ
หมอมุกเป็นอะไรหรือเปล่าครับแม่
เกิดอุบัติเหตุรถชนจ้ะไม่รู้ว่าจะพิการหรือเปล่า
แล้วถ้าหมอมุกพิการ
ไม่หรอกจ้ะหมอมุกจะต้องหาย
แม่ไม่รู้ว่ามุกจะได้ยินเสียงพูดของแม่หรือเปล่า แต่แม่รู้ว่ามุกสัมผัสความรู้สึกของแม่ได้ ลูกดูแลคนอื่นไ
ได้มาตลอด ลูกรู้ไหมว่า สิ่งที่ลูกทำมันมีค่ามาก แม่จะทำให้ลูก กลับมาเป็นลูกของแม่ ให้ได้ดีเหมือนเดิม และเป็นหมอ ที่พร้อมจะเยียวยา รักษาคนอื่นได้ดีต่อไป
มีแม่มากมายบนพื้นแผ่นดินไทย ที่ให้ความรักและเสียสละทุกสิ่งเพื่อลูก เพราะแม่ทุกคนคือผู้สร้าง ลูกทุกคนคือผู้ที่จะสร้างแผ่นดินไทยสืบต่อจากแม่ ด้วยความดูแลใส่ใจ พระบารมีอันยิ่งใหญ่แห่งแม่ของแผ่นดิน พระผู้ทรงเป็นผู้ให้อย่างแท้จริง ลูกของแผ่นดินมากมายจึงได้รับพระราชทานรับเป็นคนไข้ในพระราชินูปถัมภ์ แห่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
รักจะซึมซา จะปกป้อง ให้เจ้าปลอดภัย จงเข้มแข็ง และจงหวัง รักจะนำทางหัวใจ ทีละนิด ทีละน้อยค่อยๆสร้างพลังขึ้นมา แม้จะเคียงข้างเจ้าไป ชีวิตอย่าให้ใครทำร้าย หัวใจจะแกร่งอย่างหินผา ความรักจะนำพา เราจะฝ่าข้ามไป เราจะฝ่าข้ามไป
เห็นไหมลูก ว่าคนเป็นแม่รักลูกมากแค่ไหน
แม่ครับ ผมถามแม่หน่อยสิครับ แม่เริ่มรักผมเป็นลูกตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่แม่ตั้งใจว่า แม่จะเป็นแม่ของลูกนะจ๊ะ
ยายคะถึงหนูจะไม่มีแม่แต่หนูก็ดีใจค่ะที่แม่ได้ให้สิ่งที่สำคัญมากแก่หนูแม่ให้ชีวิตหนูได้เกิดมา
แต่หนูก็มียายนะลูกนะ
จ้า
แม่คะแม่ยอมแลกชีวิตของแม่เพื่อให้หนูได้มีชีวิตอยู่ต่อไปหนูขอขอบพระคุณแม่มากค่ะต่อไปหนูสัญญาว่าหนูจะเข้มแข็งให้มากกว่านี้ค่ะ
ผมจะเอาชนะให้ได้ครับแม่ ผมจะทำให้ได้ครับ
แม่คะหนูรักแม่ค่ะ
จะรู้ แม่คนดี ลูกคนนี้ยังห่วงใยเสมอ จะไปหา ตราบ ทาง ก่อนและสน ขอให้ชื่นใจ รัก แม่มากมาย แม่จ๋า
ขอ